ซินแสคลิปที่แล้วซินแสทายแม่นมากเลยที่บอกว่าเครื่องบินตกแล้วก็จะเกิดไฟไหม้แล้วก็จะมีที่ว่ามีรถไฟอะไรชนกันเนี่ยทีนี้ ในช่วงเนี้ยมันก็พฤษภาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีสิงหาอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าเราควรต้องระวังการเดินทางสายการบินในโซนไหนบ้างคะ
ต้องระวังนะคะตัวซื่อใช่ไหมตัวซื่อหรือตัวมะเสงเนี่ยคือทิศตะวันออกกับทิศตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ต้องระวังนะคะหรือการเดินทางมุ่งสู่ทางใต้อันนี้อาจจะต้องระวังเพราะว่าธาตุไฟนะคะคือธาตุสู่ทางทิศใต้เนาะส่วนเดือนนะคะสิงหาคมจะต้องระวังการเดินทางไปทางโซนยุโรปนะคะทำไมเหตุการณ์มักเกิดในเดือนพฤษภาคมสิงหาคมนะคะแล้วก็เดือน พฤศจิกายนนะคะเพราะว่าเดือนเหล่านี้เขาเรียกว่าเดือนม้าเดินทางเดือนอาชาสวรรค์หรือเดือนหมาชิงดังนั้นมักจะเกิดกับยานพาหนะที่เกิดการเคลื่อนที่แดนไกลค่ะ